สวัสดีครับผม วันนี้มาพ้อกับจารย์ต้อยนะครับผมสบายใจไทบ้าน วันนี้จะพาพี่ๆน้องๆนะครับผม มาถอนมันนะครับผมมากู้มันเนาะ ไถไว้แล้วนะครับผม พันธุ์พวงเพชรนะครับผมพันธุ์พวงเพชร หัวดีพี่น้องหัวดี กองที่ยิบ นี่ก็กอกถุงนะครับผม เมื่อนี้ โรงเรียนบ้านเปิด โรงเรียนบ้านเปิดเทอมเล็กน้อยก็สิมาซอยพ่อแม่หลายคนอยู่ นะครับผม เดี๋ยวก็ อยากเบิ่งแป้งมันเพื่อนๆอยากเบิ่งแป้งว่าแป้งมันที่ ไปต่อได้บ่นะครับปีหน้า นะครับผม แต่เที่ยวที่ผ่านมานี่ทั้งใต้นะน้องก็ถอนไปก่อนแล้วก็ได้อยู่20กว่าๆนะครับ22%นะครับมันพวงเพชรนี่ แป้งมันจะมาขึ้นช่วง ต้นหนาวเนาะแป้งจะเริ่มขึ้นช่วงต้นหนาวนะครับผม เดี๋ยวก็ ช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็สิเอา โอ้จานโกเอาลอยต่อไปใส่วะเนี่ย เดี๋ยวต่ออยู่ข้ามา ช่วงท้ายคลิปก็จะให้เพื่อนๆเบิ่งราคานะครับผมเบิ่งเปอร์เซ็นต์มันนะครับผมว่า เพื่อนๆว่ามันที่พ่อไปต่อได้บ่นะครับผมพันธุ์พวงเพชรเนาะ หรือเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะครับผม ให้คอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันนะครับในท้ายคลิปนะครับผม ไปทำงานกันเลยครับผม ครับ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปครับ
จะไม่ถามวะ น้องบอยเหรอ
เดี๋ยวให้เข้าทุกคนวันนี้ครับ
สบายใจไทยบ้าน Channel
คืออะไรนี่
เด็กกล่องเลยเว้ย พระเอก พระเอกนี่หว่า
ก็ไม่ออกคลิปอ่ะ
AI มันจำได้หมดเลยเนาะ
โอ้มันเก่ง มันยังได้มา5 โล ได้เยอะกว่าเราอีก บอกว่าน้ำลดหมดแล้วเขาจะลงแหแล้วงั้น ตอนที่เราไปดูน้ำเยอะได้เนาะจันโกถ่ายมาให้ดูนะ เราก็เลยไม่ได้ไปแค่นี้ เดี๋ยวก็ไปเลยตัวนี้ไม่ยากแค่นี้ งานจักหน่อยหนึ่ง แต่พี่อยากไปคืออยากไปนี่พาราพา เส้นนี้มันตัวใหญ่ ปลามันตัวใหญ่ยอดโดนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เอาไม่ได้ พี่โทรหามัน
มาดูน้ำเจอผมอยู่
บ้า
ขี่รถตามตูดไปอยู่ขากลับอะ
อ๋อ
เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์เขาอย่า
เกลียดปากมา
ไอ้ร้อนโดนตัดปาก ซื้อมาจากแม่เอก มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ โอเค ไหนว่าลงมายืนหน่อย
ลงมายืน
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นไปตรงนั้น
ไม่มาลองยืนหน่อย
เดี๋ยวบองโทรศัพท์ครั้งแรกมันควายมาก
ดูการ์ตูนนะ
ใช่ดูการ์ตูน
การ์ตูนไอเอาดูการ์ตูนมั่ง
ดูการ์ตูน
ไอ้บอยลองไปยืนตรงนั้นหน่อย บักพลอยด้วย
มาบ่
ไปอีก ไป ไป
โอ้
ก็สุดลองไว้
<laughs>
เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวไปตัดต้นค่อยบาทนี้ มาสรุปราคากันพี่น้อง สรุปราคาที่ใดกันนะครับผม วัดครั้งแรกนะครับผม 16% นะครับ วัดครั้งที่สอง 18% นะครับผม <laughs> เฉลี่ยแล้วพี่น้อง 17% กว่าๆนิดหนึ่งนะครับผม ได้ราคา2บาทพี่น้อง ได้ราคา2บาท โอ้ พวงเพชรนี่สิไปต่อเลยสิพ่อซ้ำนี่เนาะพี่น้อง เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน สบายใจไทบ้านมีหยังกะสิลงคลิปให้พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม